อุณหภูมิในบ้านวันนี้นะคะ 20.5 อุณหภูมินอกบ้าน -1 จ้า ใครจะออกไปข้างนอกบ้างคะวันนี้ ขออยู่ในบ้านอย่างเดียวเลยนะคะ เช้าวันนี้อยู่กับการทำอาหารค่ะ นี่คือปลาหมักกระเทียมที่เราทำไว้ วันจะทอดทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มื้อเที่ยงของเราจะเป็นซี่โครงหมูอบค่ะ ก่อนที่เราจะทอดปลาคลุกกระเทียมนะคะ ก็ใส่แป้งโกกิลงไปคลุกเคล้าก่อนที่จะทอดค่ะ มันจะทำให้เหลืองสวยนะคะ อันนี้คือเป็นสูตรที่วันได้จากพี่ๆ ในกลุ่มครอบครัวมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่แนะนำวันในเรื่องของการทำอาหารด้วยค่ะ อุ๊ย เดี๋ยวเรามาทอดกันเลยค่ะ มันไหม้เร็วมากค่ะพี่ๆ น้องๆ มันน่าจะแบบมีน้ำมันเยอะนะคะ เดี๋ยววันเบาไฟแล้วนะคะ ชิ้นแรกน่าจะไหม้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน วันพยายามทอดใจเย็นๆ ได้ประมาณนี้ค่ะ สวยงามไหมคะ หนึ่งเมนูของเรา พุงปลาแซลมอน ทอดกระเทียมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หมูอบของเรา ด้วยความที่เราไม่มีเตานะคะ แล้วก็การกริลหรือการย่างที่สวีเดน เราต้องรอให้แต่ละคอมมูนหรือแต่ละเมืองอนุมัติอนุญาตก่อนนะคะ ตอนไหนที่เขายังไม่อนุญาตเราก็จะไปย่างนอกสถานที่ไม่ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็กินแบบหมูอบไปก่อนนะคะ วันนี้รสชาติดีมากๆ เลยจ้า มาค่ะพี่ๆ น้องๆ ตอนนี้นะคะ อาหารอีสานเสร็จแล้ว รออาหารฝรั่งค่ะ ต้มมันฝรั่งให้ฝรั่งก่อนจ้า เรามาดูน้ำจิ้มแจ่วกันค่ะ พริกป่นคั่วเองนะคะ น้ำตาล เกลือดำค่ะ มะนาวเลยจ้า หอมแดงซอยนะคะ ใบหอมค่ะ แล้วก็ผักชีค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำร้อนนิดหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ พบกันตอนเย็นค่ะ วันหลังจากที่วันเลิกงานนะคะ หน้าตา <laughs> สะบักสะบอมและดูเหนื่อย วันมาถึงวันก็กินข้าวเลยนะคะ กินข้าวเสร็จไปแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ วันก็มาทำเมนูปลาแซลมอนค่ะ พร้อมกับวันจะทำลาบ ทีแรกวันตั้งใจว่าจะชุบแป้งทอดแล้วค่อยลาบ ปรากฏว่าเมื่อวานวันลองกินนะคะ ในเนื้อปลาแซลมอนน่ะ มันมีไขมันเยอะมากเลยพี่น้อง มันดูเหมือนเลี่ยนๆ แล้วทีนี้ถ้าเราเอามันไปทอดอีก มันคงจะน้ำมันเยิ้มแน่ๆ เลยค่ะ พร้อมกับวันทอดปลาทอดกระเทียมหมดแล้วนะคะ แล้ววันก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ แบ่งเป็นสองกล่อง เอาไปกินที่ทำงานวันนี้กับเพื่อนๆ แล้วนะคะ ก็มีเพื่อนฝรั่งมาคนเดียวค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะที่สถานการณ์ที่ทำงานของวัน คนก็ยังคงติดโควิดกันเต็มเลยค่ะ ก็เพื่อนก็ไม่สามารถมาทำงานได้นะคะ ป่วยไปสองคน เราก็เลยอยู่กันสามคนค่ะ อีกคนนึงเขาไม่ค่อยสังคมกับเรานะคะ ก็กินกับเพื่อนที่เป็นคนลิทัวเนียค่ะ นางก็ถามว่า เธอทำไมปลาเธอน้ำมันเยอะจัง เพราะว่าพวกเนี้ยเขาจะกินอาหารที่มันแบบเฮลตี้อะค่ะ พี่ๆ น้องๆ เพราะฉะนั้นส่วนของพุงปลาน่ะ เขาไม่ค่อยกินกันอยู่แล้วค่ะ วันก็เลยได้กินคนเดียวค่ะ พร้อมกับวันทอดกระเทียมไปนะคะ ก็ผีฝรั่งเหม็นกันทั้งโรงแรมนะคะ เพราะว่าวันไปกินข้าวเที่ยงร่วมกันกับเพื่อนๆ เขาก็ถามกันใหญ่เลยว่า กลิ่นอะไรใครทำกระเทียม กลิ่นอะไรใครทำกระเทียมประมาณเนี้ย วันลืมค่ะว่าถ้าเอาไปกินที่ทำงานเนี่ยจะต้องใส่กระเทียมไม่ได้นะคะ เพราะว่าผีฝรั่งมันเหม็นกระเทียมจริงๆค่ะ <laughs> นะคะ พวกเพื่อนๆที่ทำงานละค่ะ ถ้าเป็นหมูทอดกระเทียมอะไรกระเทียมแบบนี้ปกติวันจะเอากระเทียมทอดเอาไปโรยข้างบนเฉยๆ แต่จะไม่ใส่ลงไปในหมักหมูหมักเนื้อนะคะ ทีนี้ส่วนวันนี้มันก็เลยเอาเนื้อปลาแซลมอนนะคะ มาสับแล้วก็เอาไปลวกเฉยๆค่ะ เอาไปรวนให้สุกนะคะ แล้วเดี๋ยววันจะไปทำลาบพรุ่งนี้ที่ทำงานค่ะ วันก็คือไม่ได้เตรียมไม่ได้ลาบตั้งแต่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไปลาบที่ทำงานหรือไม่งั้นก็มาลาบตอนเช้าคอยดูนะคะว่าตอนเช้าจะมีเวลาแค่ไหน ส่วนตอนนี้นะคะ ขอจิบกาแฟไอ้ขอจิบน้ำชาอุ่นๆก่อนค่ะ ตอนนี้รู้สึกหนาวมากเลยค่ะ -5 องศาค่ะพี่ๆน้องๆ กลางคืนคงจะถึง-7 -8 ยังคงหนาวอยู่นะคะ มีป้าๆแม่ๆพี่ๆน้องๆของวัน ในช่องมาดามบ้านนาสวีเดน ขอบคุณพี่พรใหญ่เลยค่ะ พี่พรเห็นคลิปตัวเองหรือเปล่าคะ แล้ววันก็ต้องบอกเลยนะคะว่าวันไปเจอพี่พรคือพี่พรน่ารักมาก คือวันรู้สึกนะคะ วันรู้สึกว่าใครน่ารัก <laughs> ใครแกล้งรัก ใครรักจริงประมาณนั้น ทีนี้วันเคยเล่าให้ฟังว่า เดี๋ยววันจะเล่าให้ฟังว่า ผู้หญิงคนไทยเนี่ยนะคะ เขาอยู่ที่เนี่ยเขาอยู่ยังไง อย่าว่านินทาคนไทยด้วยกันเลยนะคะ เรียกว่าแชร์ประสบการณ์ดีกว่าค่ะ วันก็ได้รู้จักคนหลายคน แต่ตัววันเองเป็นคนไม่มีเพื่อนนะคะ ไม่มีแบบเพื่อนสนิทที่เรียกว่าสนิทเป็นเพื่อนกัน ไม่มีค่ะ <laughs> วันมีสามีคนเดียวนะคะ ส่วนเพื่อนที่ทำงานก็คือวันเรียกว่าสนิท แต่ก็คือเพื่อนที่ทำงาน เวลาเราทำงานด้วยกันก็เป็นเพื่อนนะคะ ตอนนี้เดี๋ยววันจะปอกกระเทียมไปด้วย แล้วก็เล่าให้พี่ๆน้องๆฟังไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราทำปลาแซลมอนที่เหลือจากที่วันแบ่งลาบ วันก็จะทำปลาส้ม ขอบคุณสูตรพี่ๆน้องๆบอกสูตรมาหลายท่านมากเลยค่ะ คือวันสงสัยว่าทำปลาส้มปลาแซลมอนต้องใส่ผงทำหมูส้มปลาส้มด้วยหรือเปล่า แต่พี่ๆน้องๆก็แนะนำมาคือไม่ต้องเลย มีแค่เกลือข้าวสวยแล้วก็กระเทียม วันใส่กระเทียม ตอนนี้เรามาแกะกระเทียมกันค่ะ ทีนี้นะคะวันก็ขอเล่าถึงคนไทยที่วันมีโอกาสได้เจอเนาะพี่ๆน้องๆ เรียกว่าแชร์ประสบการณ์แล้วกันนะคะ ก็คืออย่างคนที่บางคนนะคะ อันนี้คือบางคน คนที่มาอยู่ในเมืองนอกเนี่ย จะมีอยู่หลายกรณีนะคะ คือถ้าวันขอใช้คำตรงๆ ว่าถ้าเป็นเมียฝรั่งแต่งงานกับฝรั่งมานะคะ มีหลายฐานะหลายระดับชนชั้นทางสังคมเลยค่ะ มีคุณหมอ มีทนายความ มีจบสูง มีด็อกเตอร์ <laughs> มีปริญญาตรี ปริญญาเอก ปริญญาโท เยอะมาก แล้วก็มีคนที่เขาทำงานดีๆ เป็นข้าราชการ เป็นทำงานธนาคาร ทำงานอะไรแบบเนี้ย คือเรียกว่าทำงานดีๆ ในเมืองไทยนะคะ มาแต่งงานกับฝรั่งเยอะมาก วันได้มีโอกาสเล่า คุยกับพี่คนหนึ่งนะคะ ที่วันเคยบอกว่าวันทำเรื่องเล่าเมียฝรั่ง วันก็จะได้คุยกับผู้หญิงไทยหลายคนหลายระดับ เขาเป็นนักบินนะคะ เป็นผู้หญิงที่เป็นนักบิน ทุกวันนี้ก็ยังทำงานอยู่ เงินเดือนนะพี่น้องไม่ต้องห่วง 2-3 แสนค่ะ แต่เขาก็แต่งงานกับคนนอร์เวย์นะคะ แล้วก็ตัวเขาเองอ่ะจะมานอร์เวย์ปีละครั้งค่ะ คือลาพักร้อนแล้วก็มาเป็นแบบ เขาเรียกว่ารัฐวิสาหกิจใช่ไหมคะ ทำงานดีมากพี่น้อง วันก็ถามพี่เขาว่า เขาก็เล่าให้วันฟังนะคะ ก็คือเขาอยากได้ภาษาจุดเริ่มต้นเลย เพราะว่าเขาเป็นนักบินเขาก็ต้องสื่อสารนะคะ วันขอโทษที่วันใช้คำว่านักบิน เขาเป็นผู้บังคับกองบินค่ะ เป็นผู้บังคับกองบินนะคะ คือไม่ได้ขับเครื่องบินนะคะ คือนั่งอยู่ตรงแผงบังคับเครื่อง เครื่องขึ้นเครื่องลงประมาณนี้นะคะ ทีนี้นะคะ พี่เขาก็อยากเก่งภาษามากๆ แบบ อยากได้คนคุยเป็นภาษาอังกฤษว่างั้นเถอะ เขาก็เลยเข้าเว็บหาคู่ค่ะ โดยหวังว่าจะได้ใช้ภาษา แต่ปรากฏว่าได้แฟนจริง <laughs> แกก็บอกว่าถ้าได้แฟนก็โอเคนะคะ ไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ถ้าไม่ได้แฟนก็คือได้ภาษาไปอย่างนั้นนะคะ แล้วสามีคือรวยมากเลยพี่ๆ น้องๆ เปิดร้านขายของเก่านะคะ ของสะสม นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น่าจะพอค่ะ มีพี่คนหนึ่งบอกว่า อย่าตำกระเทียมแหลกมาก แค่บุบๆ เพราะว่าบางทีเราอาจจะไม่ชอบกระเทียมนะคะ วันชอบนะคะ แต่วันก็เห็นด้วยว่าบุบๆ ดีกว่าค่ะ เดี๋ยววันเอาปลามาใส่นะคะ มาค่ะ มาดูวิธีการทำที่พี่ๆ น้องๆ บอกกันมานะคะ มีชิ้นใหญ่ด้วย <laughs> วันยังไม่ได้ตัดไซส์เลยค่ะ วันคิดว่ามันไม่ใหญ่ คือเดี๋ยววันนึ่งนะคะ พี่ๆน้องๆ วันว่าน่าจะใช้ได้ เพราะว่าวันจะนึ่ง วันจะไม่ทอดค่ะ เพราะว่าวันทอดกระเทียมนะ มันมีมันเยอะมากนะคะ
Oj, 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 oj. Mm.
<laughs> Salmon. Vill du ha?
Sova.
Snart du. Matpacket är klar. สามีบอกว่าทำอะไรอยู่ มันถึงเวลานอนแล้วนะ ดูมีชิ้นสวยๆด้วยค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋า มันเหลืออีกถุงหนึ่งใหญ่ๆเลยนะคะ ทีนี้ตามสูตรเนาะ ผิดพลาดประการใดก็แนะนำมานะคะ วันยังเหลือปลาแซลมอนไว้แก้ตัวอีกค่ะ กระเทียมค่ะ สูตรของพี่แมวสิริกรเนี่ย พี่แมวเขาทำหมูส้มนะคะ ที่ส่งไปให้วันกินรอบที่แล้ว ส่งไปก่อนวันจะเดินทางนะคะ พี่เขาบอกว่าวันไปถึงเมืองไทยแล้วจะได้กินเลย เกลือนะคะ แล้วก็พี่เขาบอกว่าถ้าอยากใส่ผงนัวก็ใส่นะคะ ผงแซบ ผงแซบ วันใส่จ้า ใส่นิดหน่อยค่ะ ไม่นิดเนาะ ใส่อีก ใส่อีก กินเอง เอาแซบๆเลย เสร็จแล้วนะคะ คลุกคลุก แล้วก็เอาไว้ในอุณหภูมิห้อง 2-3 วันนะคะ สูตรคุณพี่อีกคนนึง วันต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ วันก็อ่านทุกคนเลยนะคะ ที่บอกสูตรทำปลาส้มค่ะ แล้วก็ใส่ข้าวนะคะ ข้าววันหุงไว้แล้วก็วันก็เอาไปอุ่นแล้วนะคะ ตอนนี้ร้อนๆ ใส่ข้าวเยอะไหมอ่ะ พอไหมคะพี่ๆน้องๆ น่าจะพอนะ ข้าวเป็นตัวทำให้เปรี้ยวหรือเปล่าคะ วันเห็นน้องพิมพ์ที่น้องพิมพ์ทำมาให้วันกิน น้องพิมพ์ใส่ข้าวเยอะมากเลยค่ะ แต่วันไม่แน่ใจ แต่วันไม่อยากกินข้าวนะคะ พี่ๆน้องๆจ๋า คิดว่าพอนะคะ เนาะ และคิดว่าน่าจะโอเคนะคะ พี่ๆน้องๆจ๋า ทีนี้วันก็จะ พื้นที่มันแคบนิดนึงนะคะ บ้านวัน ใส่กล่องค่ะ โอ้โห น่าจะได้กล่องเดียว เตรียมมาตั้งสองกล่องค่ะ กล่องเดียวหมดนะคะ ดีเลยค่ะ ประหยัดพื้นที่ในตู้เย็นนะคะ ส่วนหัวปลายังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยค่ะ เพราะว่าวันไม่มีเวลาไปซื้อหน่อไม้ วันนั้นที่สามีจะพาไปปรากฏว่าเราไม่ได้ไปค่ะ แล้วทุกวันเนี้ยคือวันมาถึงสวีเดนประมาณ 6 โมง ร้านปิด 6 โมงพอดีเลยจ้า อดกันนะคะ เอาไว้ทำเมนูอื่นๆค่ะ เอาไว้ทำวันหลังกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งกล่องจ้า ปลาส้มค่ะ เอาไว้ในอุณหภูมิปกติ 2-3 วันนะคะ วันนี้วันศุกร์ก็วันจันทร์ค่อยเอาเข้าตู้เย็นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ส่วนอันนี้เป็นปลาที่วันลวนสุกค่ะ ที่ว่าจะเอาไปทำลาบดูนะคะ ปลาแซลมอนมันมีไขมันเยอะมากเลยพี่น้อง เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ ใช้มือเลย เพราะว่าวันลวนใส่รสดีค่ะ อร่อย อร่อย ดูค่ะ ไขมัน ขนาดใส่แต่น้ำนะคะ รสชาติก็เป็นเหมือนปลาแมคเคอเรลในน้ำมันเลยค่ะ อร่อยมากเลยพี่น้อง ได้อีกหนึ่งเมนู อันนี้วันจะไปยำกินกับเพื่อนที่ทำงานนะคะ เป็นเมนูข้าวกล่องค่ะพรุ่งนี้ หนึ่งกล่องใหญ่ๆเลยค่ะ ไปกันแค่สองคนด้วยนะคะ กินให้อิ่มไปเลยค่ะ มาเม้าท์มอยเรื่องพี่เขาต่อนะคะ เขาก็เลยกลายเป็นกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ที่ระดับการศึกษาดีมาก มีงานทำดีมากในเมืองไทย พอวันมาอยู่ตรงนี้นะคะ วันเห็นเยอะมากเลยค่ะ บางคนเขาก็ คือถ้าใครใช้ระยะเวลาการเลือกผู้ชายนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ดูประวัติดูอะไรดีๆนะคะ ผู้ชายชาวต่างชาติ ยกตัวอย่างสวีเดนและนอร์เวย์ ชอบผู้หญิงไทยมากๆเลยนะคะ โอกาสที่เราจะเจอคนดีแล้วก็เขาพร้อมทางด้านฐานะก็มีนะคะ มีคนที่แต่งงานมาอยู่กับคนรวย เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เพื่อนวันเองนะคะ ก็ไม่เชิงเพื่อนนะคะ เป็นคนที่วันรู้จักที่นี่ เป็นสาวสุรินทร์ค่ะ เขาก็แต่งงานมากับคุณหมอศัลยกรรม เป็นหมอศัลยกรรมเลยนะคะ ก็แต่งงานมาแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่นอร์เวย์ ก็สุขสบายค่ะ สุขสบาย นอกจากนั้นนะคะ ผู้หญิงไทยที่เขามาอยู่ในเมืองนอกเนี่ยนะคะ วันไม่อยากจะพูดประเทศ แล้วก็อย่าคิดว่านี่มันเป็นการเรียกว่าสาวไส้ให้กากินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือพอวันเห็นในสังคมรอบตัววัน เขาจะแบ่งกันเป็นกลุ่มค่ะ แบ่งเป็นชนชั้น หนึ่ง ระดับหนึ่งนะคะ <laughs> ระดับหนึ่ง คือกลุ่มคนที่มาอยู่แล้วก็โฟกัสหรือใส่ใจแค่เรื่องครอบครัวของตัวเอง วันขอจัดว่าวันอยู่ในกลุ่มประเภทที่หนึ่งนะคะ และเพื่อนรอบๆข้างวันก็จะเป็นกลุ่มประเภทที่หนึ่งหลายคน คือมาทำงาน มาหาเงินเลี้ยงลูกและดูแลสามี ชีวิตก็จะอยู่แค่เนี้ยกับครอบครัวนะคะ กิจกรรมก็จะเป็นกิจกรรมในครอบครัว สอง สาวสังคมและสาวปาร์ตี้นะคะ ตอนเย็นมาทำงานน่ะ ไม่รู้หรอกว่าแต่ละคนทำงานอะไร พอตกเย็นก็จะแต่งตัวสวยๆ แล้วก็ไปปาร์ตี้ก็มีนะคะ บังเอิญว่าวันได้รู้จักใน Facebook วันก็เห็นว่ากลุ่มคนกลุ่มแบบนี้ก็มี 3 มาอยู่แล้วเปิดธุรกิจค่ะ เป็นเจ้าของร้านนวด เป็นเจ้าของร้านอาหาร เขาก็จะรู้จักกันในสังคมแบบนั้น คือเป็นเจ้าของธุรกิจ มาสร้างธุรกิจเป็นเจ้าของ คนไทยเป็นเจ้าของเลยนะคะ ก็มีเยอะมากเลยค่ะ ประเภทที่ 4 มาเรียนแล้วก็มาทำงานค่ะ มีคนที่ทำงานในตำแหน่งดีๆ เยอะมากเลยนะคะ คือทุกตำแหน่งที่เขามีการจ้างงาน ล้วนแล้วแต่มีคนไทยทำงานอยู่ตรงนั้นด้วยค่ะ ก็คืออยู่ที่ว่าใครใฝ่ ใครมาแล้วใฝ่เรียนรู้อะไร เขาก็จะทำงานต่อในสาขานั้นๆ ได้ ก็จะเป็นกลุ่มประเภทนี้ค่ะ ส่วนวันเป็นคนแบบไหน <laughs> คือวันน่ะเป็นคนง่ายๆ แล้ววันไม่ชอบปาร์ตี้นะคะ แล้ววันเป็นคนที่ไม่ดื่มค่ะ ไม่ดื่มเลย ไม่ดื่มเหล้า ไม่ดื่มไวน์ ไม่เป็นผู้หญิงไม่ดื่มนะคะ เพิ่งจะมาหัดดื่มไวน์แค่ 2 ปีนี้ค่ะ ไม่น่าจะเกินนี้นะคะ เพราะว่าตั้งแต่ตอนที่วันแท้งละค่ะ วันก็จะมีภาวะประจำเดือนมาไม่ปกติแล้วก็มาน้อยนะคะ แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับ ก็มีคนพูด วันไม่แน่ใจว่าพูดเล่นพูดจริง ว่ากินไวน์แดงมันจะช่วยปรับฮอร์โมนได้บ้างนะคะ หรือว่าเราอยากกินเอง แล้ววันก็ฝรั่งนะคะ จะพูดว่ากินไวน์แดง จิบไวน์แดงก่อนนอนมันจะนอนหลับฝันดี <laughs> ปลูกฝัง ปลูกฝัง วันก็เลยอยากลองกินบ้างค่ะ แล้วสามีนะคะ เขาก็ไม่เคย เป็นคนไม่ดื่มเหมือนกันนะคะ เขาดื่มนะคะ แต่ไม่เป็นนักดื่มค่ะ เราก็ไปร้านขายไวน์กันเลย เราก็เลือกไวน์ในแบบที่วันชอบ คือหวานๆ มันจะมีเปอร์เซ็นต์ความหวานนะคะ ก็เลือกเปอร์เซ็นต์ความหวานมากกว่าความเข้มข้นนะคะ <laughs> วันไม่รู้นะว่าเขาเรียกยังไง ถ้าพูดถูกพูดผิดยังไงก็ต้องขออภัยนะคะ ก็หัดจิบไวน์บ้างแล้วตอนนี้นะคะ แต่ว่าไม่ถึงกับ โอ๊ย เธอฉันอยากดื่มไวน์อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีนะคะ นอกจากเวลาจะกินเมนูดินเนอร์ เมนูหรูๆ กันสองคนสามีภรรยาก็จะกิน แต่ว่าวันไม่ชอบออกปาร์ตี้ที่เขาไปกินไปอะไรกันแบบเนี้ย ในเมืองเล็กๆ ที่วันอยู่นะคะ เขาจะมีผับอยู่สองสามที่ที่เขาจะเปิดตอนกลางคืน แต่ก็ปิดก่อน 4 ทุ่มนะคะ โดยเฉพาะวันศุกร์และวันเสาร์ ก็เคยมีพี่ๆ นะคะ ที่เขาหวังดีรู้จักวันในเมืองนี้ชวนวันไป ไปไหมเธอ ไปรู้จักกับคนไทยในเมืองนี้ ซึ่งเมืองเล็กๆ ตรงเนี้ย วันเห็นคนไทยนะคะ ไม่ต่ำกว่า 20 คนค่ะ แล้วที่วันไม่เห็นอีกไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่เยอะมาก เห็นคนไทยทุกวันเลยค่ะ เดี๋ยววันหนึ่งวันจะทำคอนเทนต์ว่าออกไปนอกบ้านเราจะเจอใครบ้าง ตรงนี้มีร้านอาหารไทยนะคะสองร้านที่เป็นเจ้าของคนไทยเลยค่ะ อยู่หน้าบ้านวันนี้เองค่ะ แต่ว่าวันเคยไปกินไหม ไม่เคยค่ะ วันเคยจะไปสั่งอาหารกินครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยความที่เราแบบอยากอุดหนุนคนไทย ตอนนั้นวันไปเก็บเห็ดกับเพื่อน แล้ววันก็แวะไปกินร้านอาหารคนไทยค่ะ คืออยากอุดหนุน อยากรู้จัก อยากทำความรู้จักอะไรแบบเนี้ย มันอยู่ใกล้ๆกันเองค่ะ แต่ปรากฏว่า <laughs> พูดได้ไหมอ่ะ เขาต้อนรับไม่ดีเลยอะค่ะ เรียกว่าเขาไม่ได้มาต้อนรับเราเลยค่ะ เขารับแขกแบบฝรั่งก่อนเป็นหลัก แล้วเราสามคนแบบออกมาจากป่านะทุกคน ก็คือเข้าป่าเก็บเห็ดมา แต่เวลาเข้าป่าเก็บเห็ดก็คือเราไปแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีแจ็คเก็ตที่เดินป่าใส่ แล้วก็มีกางเกงเดินป่าค่ะ พอเราออกจากป่า เราจะถอดชุดนั้นออกนะคะ ตอนที่เพื่อนวันเอารถมาไปเก็บเห็ดกัน เพราะฉะนั้นชุดที่เราไปก็คือชุดธรรมดาค่ะ แต่มันไม่ได้บ่งบอกว่าเราสวยหรูดูมีสตางค์นะคะ ปรากฏว่าเขาเหมือนจะไม่ขายให้เราค่ะ แล้วเรารอนานมาก เราเดินไปถามเขาว่าสั่งออเดอร์ได้ไหม เราจะนั่งกินที่นี่ไหม ได้ไหม เพราะว่าร้านมันใกล้จะปิดละ อีกประมาณ 1 ชั่วโมงร้านจะปิดนะคะ แล้วก็หรือว่าจะต้องให้เราสั่งเอากลับบ้านอย่างเดียว เขาไม่ตอบอะไรเลยพี่น้อง คือเขาไม่รับแขก เขาไม่รับเรา เขาไม่รับเรา วันก็เลยไม่เคยไปอีกเลยค่ะ รู้สึกว่าไม่โอเค ไม่โอเคก็ไม่ไปนะคะ แล้วก็วันสองคนสามีภรรยาชอบ ถ้าเราอยู่บ้านเราชอบทำกินกันแบบนี้ วันต้องขอขอบคุณแทนคุณลุงด้วยนะคะ ที่หลายๆท่านบอกว่าได้เห็นภาพน่ารักของวันกับคุณลุง ลุงทำกับข้าวให้กินบ้าง ทำบ่อยค่ะ แต่ว่าแกไม่ค่อยให้ถ่ายรูปนะคะ นานๆที เมื่อวานก็ไม่ให้ถ่าย หนึ่ง คือแกไม่ได้ไปทำงาน แกเลยไม่โกนหนวดค่ะ โห วันนี้โกนหนวด <laughs> เพราะถ้าแกไม่โกนหนวด ห้ามถ่ายรูปแกค่ะ ขอแล้วแกไม่โอเค วันก็ไม่ถ่ายรูปนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คือคนไทยอ่ะ เขามีกันหลายกลุ่มค่ะที่นี่ ส่วนวันน่ะอยากเลือก วันอยากได้เพื่อนที่ชอบการเข้าป่าหาเห็ด หาเห็ดขาย เน้นหาเห็ดขายนะคะ ตรงเนี้ยวันรู้จักพี่อยู่สองสามคนที่วันน่ะที่เรียกว่าสนิท แต่ว่า <laughs> เขาเหมือนหวงป่าน่ะ เขาไม่ให้วันไปด้วย ฟ้องพี่ๆน้องๆเลยนะคะ คือเวลาเจอกันน่ะ คุยกันสนุกสนานค่ะ แต่เวลาไปเก็บเห็ดเขาไม่เคยชวนไป <laughs> แล้ววันรู้ด้วยตัวเองค่ะว่าเขาก็เก็บเห็ดขาย ก็มีเป้าหมายเรื่องการใช้เงิน เขาอยู่มานานกว่าวัน เขาจะรู้ป่าเห็ดที่มันแบบได้เยอะๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ชวนไปด้วยค่ะ เขาไม่ชวน แต่วันน่ะเคยส่งข้อความไปหาเวลาที่วันจะหยุด พี่เข้าป่าไหม หนูไปด้วยได้ไหมคะ เดี๋ยวช่วยจ่ายค่าน้ำมันก็ได้ค่ะ <laughs> เขาไม่ตอบ หรือไม่เขาก็บอกว่าเขาติดธุระ <laughs> แต่วันเข้าใจค่ะ วันเข้าใจนะคะเนี่ย ถ้ามาดูก็น้องไม่ได้นินทาเด้อ น้องเข้าใจ น้องเข้าใจ เพราะว่าการเก็บเห็ดอ่ะมันเป็นรายได้งามนะคะ บางคนเขามีแหล่งเห็ดเขาต้องหวงค่ะ อย่างแหล่งเห็ดมันปูสีเหลืองทองเนี่ยนะคะ ต้องหวงค่ะ เพราะว่ามันเก็บขายแล้วมันได้เงินจริงๆ พี่น้อง เพราะฉะนั้นนะวันก็ตามสบาย ตอนนี้วันมีเพื่อนแล้วก็คืออีสานสวีเดนกับชีวิตสาวไทยในสวีเดน by พิมพ์ชนกนะคะ ซึ่งน้องสองคนสัญญาว่าจะมาเก็บเห็ดเป็นเพื่อนวันทุกปี แล้วก็มีเพื่อนที่ปีหนึ่งจะมาหาวันครั้งหนึ่งนะคะ ก็เนี่ยแหละรอ ส่วนใครพี่ๆน้องๆในช่อง YouTube ที่อยู่นอร์เวย์และสวีเดนที่อยากมาเก็บเห็ดกับวันตอนนี้นะคะ วันก็นัดกับพี่ชุดฟิตเนส พี่เขาอยู่ห่างจากวันประมาณ ขับรถประมาณ 5-6 ชั่วโมงค่ะ แต่ว่าถ้ามาหาวันต้องมานอนนะคะ แล้วก็มาเก็บ พี่ชุด อย่าลืมนะคะ เรานัดกันแล้ว ยังไงก็มาเก็บเห็ดกับวันนะคะ วันเตรียมออกกำลังกายรอเลยจ้า ปีนี้จะสนุกแน่ๆ ยังไงนะคะ วันก็ฝากพี่ๆน้องๆนะคะ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็รอชม ช่วงนี้คือวันขอทำคลิปเป็นทักทายพูดคุยสั้นๆเล็กๆนะคะ เพราะว่างานเข้าวันแล้วค่ะ วันทำงานหนักมากเลยค่ะ แต่วันก็จะพยายามออกคลิปทักทายพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้วันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า